นี่นะคะ ลูกมะกอกออกแล้วจ้า ใครที่ชอบมะกอก น้ำมันมะกอกนะ หรือว่ามะกอกสด หรือมะกอกที่อยู่ใน น้ำเกลือเนี่ยต้องมาต้องมาดูกันนะคะ อร่อยมากเลยเนี่ยเตรียมตัว ไม่ใช่มาดูสิ เอาไปทำได้เลย แล้วเอาเม็ดออกแล้วก็แช่ไปในน้ำเกลือนะคะ แบบยังไงล่ะ มันเยอะมากอะไม่รู้ว่าจะได้เก็บเมื่อไหร่นี่นี่เริ่มสุกแล้วนะลูกงามงามนี่กำลังสุกแล้วต้นนี่สิบปีแล้วนะคะสิบกว่าปีนี่ ถ้าลงดินนะ จะต้นใหญ่อย่างนี้เลย นี่ต้นโอลีฟนะคะ ถ้าลงลงดินนะโอ้โหสุดยอดเลย แต่ที่บ้านเนี่ย ลงกระถางเนี่ยมันเลยไม่บานไม่ไม่เป็นต้นใหญ่เท่านี้ คือปลูกหลังบ้านอ้ำปลูกหลังจากที่อ้ำมีต้นมะกอกที่บ้านอีกนะต้นเนี้ย แต่ว่าเขาลงดินมันก็เลยใหญ่ งามเชียลูกมะกอกออกดกมาก เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ น่าเก็บมากเลยนะเนี่ย